ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธุรกิจบริการดิจิทัลและซอฟต์แวร์โดยรวมของไทย มีรายได้เติบโตในอัตรา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการแข่งขันปรับตัวด้าน Digital Transformation จนมีมูลค่ารวมมากกว่า เจ็ดแสน ล้านบาท และคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนมีมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งล้านล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท AddTech Hub จำกัดมหาชน เราคือผู้นำการให้บริการดิจิทัลคอนเทนต์ร่วมกับเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย รองรับคอนเทนต์และคิดค่าบริการได้หลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงกิจกรรมการตลาดผ่านโทรศัพท์มือถือ เช่น กิจกรรมชิงรางวัลระบบโหวต หรือการแสดงความคิดเห็นไปยังรายการโทรทัศน์และอีเวนต์ที่ครอบคลุมทุกความต้องการตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุค เราให้บริการที่ตอบสนองความต้องการระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของผู้ประกอบการภาคธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการดำเนินงานให้ก้าวทันยุคดิจิทัล ทั้งในกลุ่มโทรคมนาคม และกลุ่มสถาบันการเงิน เช่นระบบการชำระเงินออนไลน์ เพื่อซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ระบบความปลอดภัยที่ช่วยป้องกันการฉ้อโกงในธุรกรรมออนไลน์ และช่วยยืนยันความถูกต้องในการทำรายการ รวมไปถึงการพัฒนาแอปพลิเคชัน Loyalty Program ที่ให้บริการร่วมกับพันธมิตรชั้นนำในระดับประเทศ รองรับการใช้งานสมาชิกมากกว่า สามแสน รายในปัจจุบัน เราให้บริการสื่อโฆษณา และบริการผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ รองรับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้ต่างๆ โดยมีคอนเทนต์ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผู้บริโภค ภายใต้แบรนด์ Review Your Living ที่เข้าถึงผู้บริโภคมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น รายในทุกช่องทางสื่อโซเชียล ด้วยศักยภาพของบริษัทที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัท AddTech Hub จำกัดมหาชน ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งช่วยยกระดับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุน และผู้ร่วมให้บริการ ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในการต่อยอดศักยภาพในการให้บริการด้านเทคโนโลยี AddTech Hub ได้เข้าร่วมลงทุนในกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีรายอื่นเพิ่มเติม อาทิ บริษัท Orisma Technology ผู้เชี่ยวชาญการตลาดดิจิทัลผ่านช่องทางออนไลน์ ที่มีประสิทธิภาพ สร้างความโดดเด่นให้กับแบรนด์สินค้าชั้นนำมากมาย ทั้งสถาบันการเงิน และผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ผ่านการออกแบบเว็บไซต์ระดับมืออาชีพ นอกจากนี้ยังได้ขยายเข้าไปสู่แพลตฟอร์มด้าน เอช อาร์ ด้วยแอปพลิเคชัน Easy เอช อาร์ ซึ่งพร้อมต่อยอดไปสู่บริการด้านการเงินส่วนบุคคล ที่ครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้บริการ สำหรับการต่อยอดอุตสาหกรรมอื่นที่ไม่ได้มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยี บริษัท AddTech Hub ได้เริ่มลงทุนในบริษัท จี ที ไอ Corporation เป็นผู้ให้บริการงานก่อสร้างแบบครบวงจร โดยเพิ่มมูลค่าให้กับสำนักงานหรือโครงการต่างๆ ตั้งแต่การออกแบบ งานโยธา งานไฟฟ้าและเครื่องกล งานภาพและเสียง จนไปถึงงานระบบไอทีต่างๆ ให้แก่องค์กรชั้นนำ บริษัท Seven Connect Advisory เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบริการที่ปรึกษาทางธุรกิจ ให้กับบริษัทที่มีแผนจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ รวมไปถึงปรับโครงสร้างด้านบัญชี และการควบคุมภายใน ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปี ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า สองร้อย บริษัท ทำให้บริษัท Seven Connect Advisory สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมกับเครือข่ายธุรกิจที่ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรม บริษัทไทยไทยวิศวกร เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้กับโครงการชั้นนำของประเทศ บริษัท AddTech Hub ยึดมั่นดำเนินธุรกิจตามหลักคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใสในการบริหารจัดการ เพื่อความน่าเชื่อถือ ตลอดจนคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการดำเนินธุรกิจ และการบูรณาการควบคู่ไปกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัท AddTech Hub มุ่งมั่นพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม โดยยึดมั่นความรับผิดชอบ และชดเชยต่อปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่ปล่อยออกไป จากกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆขององค์กร และได้รับการประกาศรับรองความเป็นกลางทางคาร์บอน จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และตอกย้ำความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อร่วมสร้างพื้นที่ป่าสนับสนุนเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของไทย ตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ บริษัท AddTech Hub ร่วมแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ โดยใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีขององค์กร เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคม เช่นแอปพลิเคชัน อาร์ เค ยู เป็นแพลตฟอร์มที่เราพัฒนาให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูใช้สำหรับการลงทะเบียนข้อมูลเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของมูลนิธิโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และแอปพลิเคชันไทย คิว อาร์ Menu ที่สามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารรายย่อย ให้ได้ใช้บริการฟรี และเป็นการลดใช้กระดาษ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรในสังคมอีกด้วย บริษัท AddTech Hub บริหารองค์กรด้วยหลักบรรษัทภิบาล มีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ และคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย โดยสร้างสมดุลระหว่างการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันธุรกิจ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ถือหุ้นในระยะยาว บริษัท AddTech Hub มีการดำเนินงานตามแนวทางที่ชัดเจนมาโดยตลอด ตามวิสัยทัศน์ที่เราได้วางไว้ตั้งแต่เริ่มต้น และจะยังคงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เราสัญญาว่าจะยึดมั่นสร้างสรรค์เทคโนโลยี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่มั่นคง และยั่งยืนต่อไป